สวัสดีค่ะ วันนี้พิมพ์มาวัดเหล่าปอแดงนะคะ วัดเหล่าปอแดง อยู่ที่บ้านเหล่าปอแดงนะคะ ผ่านมาเห็นวัด งดงามค่ะ ก็จะพาเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ ชมนะคะ ชมบารมีนะคะ พอเดินเข้ามาปุ๊บประตูธรณีสงฆ์นะคะ ประตูธรณีวัดก็จะเจอ กับ ศาลนะคะ ต้นโพสวยมากนะคะ สาธุลูกขออนุญาตถ่ายด้วยนะเจ้าค่ะขออนุญาตถ่ายนะคะ ขออนุญาตชมบารมีเจ้าค่ะ ก็จะเจอศาลปู่ตาศาล ปู่ย่านะคะ นี่ค่ะ สวยสดงดงามมากเลย สาธุพรุ่งนี้ขอให้ลูกมีโชคลาภถูกหวยนะคะ ลูกจะมาลำถวายงามๆให้ชม สาธุขอให้ลูกถูกหวยเด้อ ลูกสิมาลำให้ ชมพรุ่งนี้ ขอให้ถูกหวย ลูกถูกหวย จะมาลำให้นะคะ ถ้าได้50,000 50,000ศาลปู่ตานะคะ ลมโพลมไทรงดงามมากนะคะ มะม่วงวัดนะคะ แค่คิดอยากจะกินก็กลัวเป็นเปรตนะคะ บ้านเราเยอะแล้วไม่คิดแล้วค่ะ บริเวณวัดค่ะ ร่มรื่นนะคะ ก็จะมีพระใหญ่นะคะ มีพระใหญ่ พระใหญ่วัดเหล่าปอแดงนะคะ นี่ค่ะ หันหน้าออกถนน ก็เป็นวัดบ้านนะคะ ก็บริเวณกว้างนะคะ ก็จะเอาไว้ขายมันมีตลาดนัดนะคะ วันจันทร์กับวันพฤหัสบดี ค่ะ วันจันทร์กับวันพฤหัสบดี2 วัน นะคะ สวยค่ะ นะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยนะคะ ก็ ด้านข้างก็จะเป็นปาง ต่างๆนะคะ อยู่ที่บ้านเหล่าปอแดงนะคะ ทางมาอำเภอนาแกค่ะ ชื่อวัดกับชื่อบ้านเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ก็จะมี พระ เรียงอยู่นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกุฏินะคะ กุฏิของเจ้าอาวาสนะคะ นี่ก็จะเป็นศาลานะคะ ด้านขวาจะเป็นศาลาเวลาทำบุญฉันอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อนุโมทนาสาธุยังสร้างไม่เสร็จหรอกค่ะ ยังสร้างไม่เสร็จ ต้นโพสวยมากเลยค่ะเป็นพุ่มเป็นพวง สวยสดงดงามเก่าแก่มากนะคะ ค่ะ ยังสร้างไม่เสร็จท่านกำลังจะต่อเติมฐานทำข้างล่างอยู่ค่ะ ก็จะมีงานบุญปีละ3 ครั้งมั้งคะที่ได้ยินมานะคะ สวยมากค่ะ ดอกไม้สวยดอกอะไรคะนี่ดอกยี่โถหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ ใช่ดอกยี่โถไหมคะ นี่ค่ะสวยนะคะศาลาวัดค่ะ สวยนะคะ ขลังดีมากเลยค่ะสวยมากค่ะ คลิปนี้พิมพ์มาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเอาบุญมาฝากนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะไปซื้อน้ำถวายพระค่ะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะเดี๋ยวซื้อกาแฟกับน้ำถวายพระนะคะตอนนี้ก็ ถ้าไปถ่ายพระสงฆ์ก็จะไม่งามเนาะพิมพ์ก็ให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญไปกับพิมพ์นะคะขออานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้าจงเผื่อแผ่ถึงท่านที่ดูคลิปพิมพ์ด้วยขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่เฮงๆปังๆกันนะคะพรุ่งนี้สาธุสาธุเจ้าค่ะ